ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาดูกันอีกส่วนหนึ่งเกี่ยวกับการจัดเก็บรูปภาพนะครับ เริ่มจากการเข้าเว็บไซต์ Google นะครับ แล้วในตอนนี้นะครับ ผมจะค้นหาสินค้านะครับ ในตอนนี้ผมจะขายสินค้าอยู่หนึ่งประเภทนะครับ ประเภทที่ผมอยากจะขายในตอนนี้นะครับ ที่ผมคิดเอาไว้เนี่ยนะครับ ผมจะขายเป็นตัวกางเกงนะครับ สมมติผมขายกางเกง ผมก็จะ search หาคำว่ากางเกง กางเกงเฉยๆเลยนะนะครับ เกงเฉยแล้วผมกดที่รูปภาพนะครับ ทีนี้ประเภทของกางเกงเนี่ยมันก็จะมีหลายหลายรูปแบบนะครับกางเกงอย่างเช่นนะครับ อย่างเช่นตัว ผมเลือกสักหนึ่งประเภทนะครับ เอาเป็นนะฮะกางเกงยีนกางเกงยีนนะครับ ยังไม่ระบุยี่ห้อนะครับ แต่ขอเป็นกางเกงยีนนะครับ ผมก็คลิกมาหนึ่งตัวนะครับ เพื่อดูนะครับ เพื่อดูว่ากางเกงยีนตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับโอเค ตัวนี้นะครับ ตัวนี้อาจจะเซฟได้ไหม ลองคลิกขวาแล้วคลิกคำว่า Save Image As นะครับ ตัวนี้เซฟเซฟไม่ได้นะครับ เนื่องจากนามสกุลตัวนี้เป็น ดับเบิลยู อี บี พี นะครับ แบบนี้เซฟไม่ได้นะครับ เราก็กลับออกไป ไปหาตัวอื่นนะครับ หาตัวอื่น ตัวอื่นมดหาดูล่างๆแล้วกันนะครับ กางเกงยีน นี่นะครับภาพแบบนี้ คลิกขวานะครับ เซฟนะถ้าเป็นไฟล์ ดอท เจ พี จี อย่างเงี้ย เซฟได้นะครับ เริ่มจากการสร้างโฟลเดอร์นะครับ เราหาไดรฟ์ที่ต้องการเก็บนะครับ แล้วก็ห้องของผมตอนนี้อยู่ในห้องของ Google นะครับ กด new folder ครับ เนี่ยสร้างโฟลเดอร์ใหม่นี่นะครับ แล้วผมพิมพ์ว่ากางเกงยีน กางเกงยีนแบบนี้ เข้าไปในโฟลเดอร์นะครับ กางเกงยีนนะครับ กางเกงยีนเนี่ย ผมใช้อักษรย่อนำหน้านะครับ เป็นตัว Y Y ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นี่คือตัวแรก ตัวแรก ตัวที่สองนะครับ ผมคลิกขวา Save As เช่นเดียวกันนะครับ เลือกเป็น Y Y ศูนย์ศูนย์สอง Y ศูนย์ศูนย์สอง ตัวที่สามนะครับ นะครับ Save นะครับ Y ศูนย์ศูนย์สี่ ครับ Y ศูนย์ศูนย์สี่ หาตัวที่ห้านะครับ ตัวที่ห้า ตัวที่ห้านะครับ สีดำโอเค Save as นะครับ วาย ศูนย์ ศูนย์ ห้า โอเคครับ ที่ วาย ศูนย์ ศูนย์ ห้า เรียบร้อยแล้วนะครับ วาย ศูนย์ ศูนย์ ห้า เรียบร้อย ทีนี้ลองกลับไปดูครับ กลับไปดูในไดร์นะครับ ในโฟลเดอร์ไม่ใช่ในไดร์ในโฟลเดอร์นะครับ โฟลเดอร์ที่ผมเซฟไว้ชื่อว่ากางเกงยีนตัวนี้นะครับ ก็มีอยู่หนึ่งสองอ๋อหายเบอร์สามไปครับ หายเบอร์สามไปเดี๋ยวไปเก็บเบอร์สามก่อนนะครับ เบอร์สามหายไปหนึ่งตัวนะครับ เบอร์สามคลิกขวา Save as วาย ศูนย์ ศูนย์ สามโอเคผมก็กลับไปดู ตอนนี้มีทั้งหมดห้ารูปนะครับ มีชื่อที่ระบุไว้เรียบร้อย เป็นโฟลเดอร์ชื่อว่ากางเกงยีนนะครับ ผมจะนำโฟลเดอร์ตัวนี้นะครับ ขึ้นไปเก็บไว้ในไดร์ครับ ก็เริ่มแรกง่ายๆสุดเลยนะครับ ก็พิมพ์ Google นะครับเป็นแบบนี้นะครับ แล้วผมก็ดูด้านบนขวานะครับ ว่าให้เป็นล็อกอินที่เป็นชื่อเมลของเราที่ใช้งานนะครับ แล้วไปที่ เก้า จุด เลือกไดร์ครับ เลือกไดร์ทีนี้ผมจะโยนทั้งโฟลเดอร์เก็บไว้ในไดร์ไปที่คลิกคำว่าบวกใหม่ตัวนี้นะครับ ใหม่ แล้วไปคำว่า Upload Folder Upload Folder นะครับ เลือกโฟลเดอร์กางเกงยีน อัปโหลด แล้วก็คลิกอัปโหลดอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้โฟลเดอร์ผมมาแล้วนะครับ โฟลเดอร์ผมมาแล้วนะครับ กางเกงยีนนะครับ ไฟล์มาครบห้าไฟล์เรียบร้อยนะครับนะฮะทีนี้จะให้ทำโฟลเดอร์อย่างเงี้ยนะครับ เป็นประมาณสามโฟลเดอร์นะครับ ถ้าเป็นเสื้อก็เสื้อสามแบบ กางเกงยีนหรือกางเกงทั่วไป ถ้าเป็นกางเกงก็กางเกงอย่างเดียวสามแบบนะครับ ที่เราก็จะสร้างกันใหม่ การสร้าง site ใหม่ก็คือไปที่ new นะครับ เพิ่มเติมแล้วเลือกคำว่า Google Site ตัวนี้นะครับ อ่า เลือก Google Site ตัวนี้ มันก็จะออกมาแบบนี้ ข้างบนเนี่ย ชื่อข้างบนเนี่ยก็แตะใส่ชื่อได้เลยนะครับ ทีนี้ผมใส่เป็นเสื้อชายนะครับ ใส่เสื้อชาย แล้วเริ่มทำการสร้าง ในหน้าแรกนะครับ ในหน้าแรกผมเป็นเสื้อชายเนี่ย ผมก็จะเพิ่มเมนูโดยการคลิกบวกตรงนี้ นี่ หน้าเว็บใหม่นะครับ คลิกเข้าไป เป็นเสื้อเชิ้ตนะครับ ผมเป็นเสื้อเชิ้ต เสื้อเชิ้ต เสื้อเชิ้ตครับ เสื้อเชิ้ตชาย กดเสร็จสิ้นนะครับ อันนี้เป็นเมนูนะครับ ต่อไปเพิ่มอีกอันหนึ่งของผมเป็นเสื้อโปโล ชาย นะครับเสื้อโปโลชาย อีกตัวหนึ่งนะครับเป็น เสื้อยืด เสื้อยืดนะครับคอกลม อันนึงที่ผมทำไปอีกอันตะกี้ผมกางเกง กางเกงยีน อ่า ผมก็จะมีโฟลเดอร์เออมีเมนูทั้งหมดตอนเนี้ย ข้างบนเนี่ยมีทั้งหมดสี่รายการแหละ นะครับ ในหน้าแรกนะครับหน้าแรกให้ทำการอย่างนี้ครับ คลิกคำว่าหน้าแรกแล้วก็กดคำว่าแทรกตัวนี้ ใช้หลักการเป็น layout ตัวนี้นะครับ ผมคลิก layout ตัวนี้แล้วก็กดบวก ไปที่ เลือกรูปภาพนะครับ เลือกรูปภาพแบบนี้นะแล้วไปที่คำว่าไดของฉันครับนี่ไดของฉัน มันจะง่ายตรงที่แบบโชว์โฟลเดอร์ที่เรา สร้างไว้นะครับไดของฉันอันแรกเลยนะครับเป็นเสื้อเชิ้ตชายนี่ ผมเลือกตัว ตัวนี้มาใส่ อ่าขยาย โอเคขยายนี่นะครับ ตัวหนังสือพอดีผมเตรียมไว้แล้วนี่ผม copy มาครับ copy มา วาง โอเค ตัว ราคานะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ โอเควางพอประมาณนี้ต่อไปในหน้าแรกเหมือนกัน ครับ จะเป็น แบบนี้ เลือกรูปภาพนะครับ ได้ของฉันนะครับ เลือกเป็นเสื้อโปโลชายครับ เอาตัวนี้อ่าตัวนี้ ขยายมันนะครับโอเค เอาตัวหนังสือข้อความมานะครับตัวหนังสือข้อความนี่ หาเอามาจากในรูปภาพที่เราเซฟมานะครับ ยืมเขามาก่อนแล้วกันนะครับ ยืมมาก่อน โอเคราคา ราคานะครับสี่ร้อยเก้าสิบนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบ โอเค นี่นะครับต่อไปเพิ่มอีกอันนึง เป็นคอกลม นะครับ ไอตัวนั้นแรกเนี่ยหยิบหยิบมาอย่างละอย่างละตัวนะครับ หยิบมาอย่างละตัวนะครับนี่เป็นคอกลมคอกลมใช้ตัวนี้แล้วกันนะ โอเค คอกลม อันนี้แบบมีเบอร์นะครับ เบอร์ ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาท อันนึง เป็นกางเกงยีนนะครับล่าสุดที่ผมไปได้รูปมานะครับ ผมขายกางเกงยีนด้วยนะครับผมก็ไปเอาดูกางเกงยีนนะครับ กางเกงยีน อ่าตัวนี้ เลือกตัว ตัวนี้ โอเค เกงยีน กางเกงยีนตอนนี้ มันไม่มีราคามานะครับแต่ว่า เดี๋ยวผม ผมใส่ราคาไปก่อนแล้วกันนะครับห้าร้อยเก้าสิบ บาท อ่ะสมมุติไปก่อนนะฮะ ราคานี้นะครับปรับตัวเป็นแดงนะฮะให้เห็นชัด ปรับตัวเป็นแดงอย่างนี้ ครับหนา ตัวนี้ก็อาจจะพิมพ์ไปก่อนแล้วกันกางเกง ยีน ครับ ได้แล้วนะครับได้แล้วต่อไป ในเมนูแรกนะครับเป็นกางเกงยีนเดี๋ยวขอสลับก่อนแล้วกันเอาไว้สุดท้าย เสื้อเชิ้ตขึ้นไปแรก โอเคอย่างนี้นะ เลือกเมนูเสื้อเชิ้ตนะครับเพื่อทำการเพิ่มกดที่แทรก นะครับก็ใส่รายการเลย ใส่รายการปกติเลยเสื้อเชิ้ตนะครับ นี่ก็ใส่ราคาใส่รูปใส่รูป ใส่รูปกดที่ได้ของฉันนะครับเสื้อเชิ้ตชายนะครับ เอาตัวนี้ ลง นะครับ โอเค รูปสอง รูปสองก็เลือกได้เลยครับแต่ของฉัน เชิ้ตชายเชิ้ตเชิ้ตชายนะครับ ตัวนี้ อ่า โอเค ตัวนี้ก็ใส่รายละเอียดลงไปปกติ นะครับคลิกเผยแพร่กันแล้วกัน คลิกเผยแพร่แล้วเผยแพร่อีกอีกรอบนึงนะครับอีกรอบนึง ครับ โอเคมาแล้ว เรียบร้อยทีนี้ การลิงก์นะครับเราจะทำการลิงก์ด้วยนะครับ คือจะคลิกรูปภาพเนี่ยให้มันไปในเมนูของเสื้อเชิ้ต คลิกที่รูปภาพหนึ่งครั้ง นะครับเลือกตัวที่สามนะครับคำว่าแทรกลิงก์เนี่ย แล้วก็คลิกคำว่าเสื้อเชิ้ตชายกดใช้ อ่าส่วนตัวนี้คลิกที่รูปกดตัวลิงก์ตัวนี้นะครับแทรกลิงก์เป็น โปโลชายนะครับกดใช้ ตัวนี้คลิกลิงก์ตัวนี้แล้วก็เป็นเสื้อ ยืดคอกลมกดใช้ ตัวนี้เป็นกางเกงยีน นะครับกดใช้แค่นี้ เผยแพร่ นะครับแต่เผยแพร่อีกรอบหนึ่ง คลิกดู ดู ดูผลลัพธ์นะครับโอเคหน้าแรกคลิกที่รูปปุ๊บก็จะวิ่งไปหน้าเสื้อเชิ้ต กลับมาหน้าแรก ครับคลิกตัว เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้เชิ้ตอันนี้เสื้อชายนะครับแป๊บนึง โอเคมาละ ตัวนี้ก็จะเป็นของโปโลครับโปโลชาย ไม่มีรูปนะครับไม่มีรูป ทีนี้ในโจทย์ที่จะให้ทำเนี่ยนะครับ ก็จะเพิ่มให้ทำเมนูเป็นของตัวเองนะครับตรงนี้ สักสามรายการก็ได้หรือทำถ้าถ้าใครนี่ก็มีเวลาก็ทำสี่ก็ได้นะครับในแต่ละรายการเนี่ยนะครับในเชิ้ตเนี่ยนะครับก็อยากให้มีรายการรูปเสื้อเชิ้ตเนี่ยสักห้ารูป นะครับสักห้ารูป นะครับก็เดี๋ยวลองฝึกทำตามที่ที่ผมบอกไปเนี่ยนะครับ ครับขอบคุณนะครับ